บิตคอยน์กำลังรุ่ง หรือบิตคอยน์กำลังร่วง บิตคอยน์กำลังมา หรือบิตคอยน์ล่มสลายแล้ว บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์เก็งกำไร บิตคอยน์เป็นสิ่งที่หลอกลวง หรือบิตคอยน์เป็นแชร์ลูกโซ่ จะเห็นได้ว่าบิตคอยน์มันเป็นอะไรได้หลายอย่างมาก ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน แล้วบิตคอยน์มันจะสามารถเป็นเงินที่ดีได้จริงไหม เราจะมาไขข้อข้องใจในพอดแคสต์ตอนนี้กันค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin and the House Thailand ที่ที่เราจะนำสาระน่ารู้และข่าวสารที่น่าสนใจในวงการ Bitcoin cryptocurrency DeFi และ blockchain มาพูดคุยกันนะคะ Bitcoin สำหรับใครหลายๆคน มันอาจจะเป็นความหวัง เป็นความร่ำรวย เป็นสินทรัพย์เก็งกำไร หรือเป็นแค่แชร์ลูกโซ่ ซึ่งจริงๆแล้ว Bitcoin มันจะเป็นอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันด้วยทัศนคติแบบไหน แต่ในพอดแคสต์ตอนนี้ช่องของเราจะมาวิเคราะห์ดูกันว่า Bitcoin มันจะมีคุณสมบัติที่จะเป็นเงินจริงๆได้หรือไม่ ก่อนที่เราจะมาตอบคำถามนี้ อยากให้เพื่อนๆลองถามตัวเองในใจก่อนนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆแล้วเงินคืออะไรกันแน่ หลายๆคนอาจจะนึกภาพว่าเงินมันก็คือกระดาษหรือเหรียญที่ออกโดยรัฐบาลที่เราสามารถเอามันไปซื้อของได้ ทำให้หลายๆคนมองว่าในเมื่อบิตคอยน์มันไม่ใช่สิ่งที่ออกโดยรัฐบาลไหนเลย มันจะเป็นเงินได้ยังไง ถ้าเพื่อนๆเอาคำนิยามข้างต้นมาตัดสินบิตคอยน์ มันก็แน่อยู่แล้วล่ะค่ะว่าบิตคอยน์ไม่ใช่เงิน แต่การที่ใช้คำนิยามแคบๆแค่นี้ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆตีความคำว่าเงินผิดไปจากความเป็นจริงเยอะเลยก็ได้ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาตีแผ่คุณสมบัติของสิ่งที่เรียกว่าเงินที่ดี ให้เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเรื่องการเงินเข้าใจกันค่ะ จริงๆแล้วเงินมันเป็นแค่ชุดข้อมูลที่เราใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดจากการใช้ระบบบาร์เทอร์ หรือระบบการใช้ของแลกของในอดีต อย่างเช่น การเอาหมูไปแลกกับไก่ หรือเอาไข่ไปแลกกับเสื้อผ้า เป็นต้น ซึ่งเพื่อนๆย่อมเข้าใจดีอยู่แล้วว่าระบบเศรษฐกิจแบบนี้มันมีปัญหาวุ่นวายขนาดไหน ดังนั้นเราจึงต้องการอะไรสักอย่างที่จะเป็นข้อมูลเพื่ออ้างอิงมูลค่าของสินค้า และทำให้เราซื้อขายแลกเปลี่ยนกันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ธนบัตรมูลค่า หนึ่งร้อย บาท มีมูลค่าเท่ากับข้าวสองจาน เหรียญห้าบาท มีมูลค่าเท่ากับขนมหนึ่งห่อเป็นต้นค่ะ แต่เงินมันก็เป็นแค่สิ่งของอย่างหนึ่งที่อยู่บนโลกของเรา ทำให้มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง มีการถูกแทนที่ หรือมีวิวัฒนาการมาตามกาลเวลา เพราะที่ผ่านมาเราก็เคยใช้อะไรหลาย ๆ อย่างมาแทนเงิน เช่น เปลือกหอย หิน ทองคำ แร่เงิน กระดาษ ตัวเลขที่อยู่ในแอปธนาคาร หรือแม้กระทั่งบุหรี่ ก็ยังถูกใช้เป็นเงินในคุกได้ค่ะ สาเหตุที่เงินต้องมีวิวัฒนาการก็เพราะว่า มนุษย์เรานั้นต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ทำให้ในที่สุดแล้ว มนุษย์ก็จะเลือกใช้สิ่งที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุด และเลิกใช้สิ่งที่แย่กว่าไปโดยสัญชาตญาณ ซึ่งคุณสมบัติของเงินที่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อหลักๆ ก็คือ ความคงทนถาวร ความสามารถในการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ ความสามารถในการจำแนกหรือจดจำ ความสามารถในการเคลื่อนย้ายถ่ายเท และการมีจำนวนจำกัด ดังนั้น การที่เราจะตอบคำถามว่า บิตคอยน์จะเป็นเงินที่ดีได้หรือไม่ เราก็ต้องมาวิเคราะห์คุณสมบัติเหล่านี้ของ บิตคอยน์กันค่ะ คุณสมบัติข้อแรก ความคงทนถาวร บิตคอยน์นั้นจะมีความมั่นคงหรือคงทนได้ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังขุดบิตคอยน์ของเหมือง และจำนวนโหนดในระบบ หากเราย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เราคงไม่สามารถบอกได้ว่า บิตคอยน์เป็นเงินที่มั่นคงได้ เนื่องจากเครือข่ายโหนดของบิตคอยน์ยังเล็ก และสามารถถูกโจมตีได้ง่าย แต่ในปัจจุบัน บิตคอยน์มีจำนวนเหมืองและโหนดกระจายตัวอยู่เป็นหมื่นเป็นแสน หรืออาจจะมากกว่านั้นกระจายตัวอยู่ทั่วโลก และการที่ใครต้องการโจมตีบิตคอยน์เขาอาจจะต้องยิ่งใหญ่ระดับเจ้าของประเทศ และใช้เวลาเตรียมการเป็นปีๆ แต่บิตคอยน์สามารถ hard fork หลบการโจมตีนั้นได้ โดยใช้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้น ทำให้สิ่งที่คนลงทุนไป เพื่อโจมตีสูญเปล่าทันที เราจึงสามารถจัดว่าบิตคอยน์มีความคงทนถาวรได้ แต่จริงๆแล้ว คุณสมบัติข้อนี้ของบิตคอยน์ก็ไม่ได้เหนือกว่าทองคำหรือเงินที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันสักเท่าไหร่ค่ะ สอง ความสามารถในการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ คุณสมบัติข้อนี้เองที่เป็นจุดตายของทองคำ เนื่องจากเราไม่สามารถแบ่งทองคำเป็นเศษฝุ่นมาใช้ซื้อกาแฟสักแก้วได้ แต่กับเงินบาทที่เราใช้อยู่ เราก็สามารถแบ่งย่อยหน่วยทศนิยมเล็กๆลงไปได้เรื่อยๆตามความเหมาะสม ส่วน บิตคอยน์เองก็สามารถแบ่งหน่วยย่อยเป็นซาโตชิ หรือเป็นจุดทศนิยมย่อยเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ สาม ความสามารถในการจำแนกหรือจดจำ คุณสมบัตินี้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เราสามารถแยกว่ามันเป็นของจริงของปลอมได้ง่ายแค่ไหน หากเราใช้ทองคำเป็นเงิน มันก็จะมีความยุ่งยากในการมาตรวจสอบว่าทองคำที่เราได้รับนั้นเป็นของจริงหรือของปลอม มีความบริสุทธิ์แค่ไหน ส่วนเงินที่เป็นธนบัตร ถึงแม้จะมีการปลอมแปลงได้ง่าย แต่ก็ยังไม่เกินความสามารถที่เราจะดูออก แต่อย่างไรก็ตาม Bitcoin เป็น cryptocurrency ที่สามารถแกะรอยย้อนหลังได้ทันที ทำให้เราจำแนกหรือจดจำได้ว่ามันเป็นของแท้แน่นอนค่ะ สี่ ความสามารถในการเคลื่อนย้ายถ่ายเท ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดบอดสำคัญของทองคำเช่นกัน เพราะมันพกพาไปใช้งานหรือส่งไปมายากมาก แต่กับ Bitcoin เพื่อนๆบางคนอาจจะแย้งว่า บิตคอยน์มันก็โอนช้ากว่าพร้อมเพย์ และไหนจะต้องมีค่าธรรมเนียมอีกด้วย เราก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ตอนนี้เรากำลังพูดถึงประเด็นของคำว่าเงิน แต่ไม่ได้หมายถึงช่องทางการชำระเงินค่ะ ถ้าว่ากันตามตรง ในปัจจุบันช่องทางการชำระเงินด้วยบิตคอยน์ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าช่องทางการชำระเงินของเงินบาทที่เราใช้กันอยู่ แต่ช่องทางการชำระเงินเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยี ยกตัวอย่างเช่น ในตอนนี้วงการบิตคอยน์ก็กำลังพัฒนาการใช้งาน Lightning Network ที่จะช่วยให้การโอนบิตคอยน์รวดเร็ว และไม่มีค่าธรรมเนียม เหมือนกับการใช้งานพร้อมเพย์เลยค่ะ แต่จริงๆแล้ว ความสามารถในการเคลื่อนย้ายของบิตคอยน์ถือว่าเหนือกว่าเงินของรัฐบาลหลายเท่าตัวเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูว่า ระหว่างการที่เพื่อนๆต้องโอนเงินหนึ่งล้านบาทไปต่างประเทศ กับการส่งบิตคอยน์ไปต่างประเทศสักหนึ่งบิตคอยน์อะไรจะทำได้ง่ายกว่ากัน แค่นี้ก็พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะ และคุณสมบัติข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้บิตคอยน์เหนือกว่าเงินประเภทอื่นๆนั่นก็คือ การมีจำนวนจำกัด เนื่องจากเงินของรัฐบาลจะอ้างอิงกับนโยบายทางการเงินของประเทศนั้นๆ และเพื่อนๆก็ย่อมรู้กันดีอยู่แล้วว่า นโยบายทางการเงินของแต่ละประเทศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทำให้เงินของรัฐบาลต่างๆ ขาดคุณสมบัติข้อนี้ไปเต็มๆค่ะ ส่วนทองคำที่ทุกคนยอมรับว่ามันมีอยู่จำนวนจำกัด แต่เราก็ไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่นอนได้ว่ามันมีอยู่เท่าไหร่กันแน่ และถ้าในอนาคตเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมากๆ เราอาจจะไปเจอดาวสักดวงที่มีทองคำจำนวนมหาศาลก็ได้ แต่ Bitcoin มันถูกกำหนดมาตั้งแต่วันแรกแล้วว่ามันจะมีได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บิตคอยน์เท่านั้น และไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงข้อนี้ได้ เพราะ Bitcoin มันเป็นเหรียญลูกกำพร้าที่ไม่มีใครมีอำนาจควบคุมมันอย่างแท้จริงค่ะ ต่างกับเหรียญ cryptocurrency อื่นๆ ที่แม้ว่าโค้ดของมันจะเขียนไว้ว่ามีจำนวนจำกัด แต่สุดท้ายแล้ว เหรียญเหล่านั้นกลับมี node หรือกลุ่มบุคคลไม่กี่คนที่มีอำนาจควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงระบบได้ ทำให้ถ้าเราจะเปรียบเทียบคุณสมบัติในการกระจายอำนาจและไร้ศูนย์กลาง บิตคอยน์จะเป็นเงินที่มีคุณสมบัติด้านนี้แข็งแกร่งที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่า Bitcoin จะมีคุณสมบัติที่ดีในหลายๆด้าน แต่มันก็ยังขาดการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับมันอยู่ เพราะความรู้สึกของผู้คนที่มีต่อ Bitcoin นั้นแตกแยกไปหลายทางมาก และทำให้มูลค่าของมันผันผวนตลอดเวลา จนเรียกได้ว่า Bitcoin ในปัจจุบันเป็นได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีมุมมองอย่างไรต่อ Bitcoin สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ในตอนนี้เพื่อนๆ สามารถติดตามช่อง Bitcoin and the House Thailand ของเราได้หลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Apple Podcast SoundCloud และ Blockdit หากเพื่อนๆชื่นชอบ และคิดว่าเนื้อหาในตอนนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไป ขอบอกกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะว่า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่สิ่งที่เสี่ยงที่สุดบนโลกใบนี้ คือการที่คุณไม่ยอมลงทุนกับอะไรเลย ขอให้เพื่อนๆ สนุกไปกับการผจญภัยในโลกดิจิตอล แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ